ดราม่าชุดนักกีฬาไทยในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกเกมส์ชาวเน็ตแซวเหมือนชุดข้าราชการ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งจะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ และตอนนี้ก็มีหลายประเทศเริ่มทยอยเปิดตัวชุดพิธีการที่จะให้นักกีฬาสวมใส่ร่วมในพิธีเปิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศส หรือจะเป็นเฮติ โปแลนด์ มองโกเลีย เกาหลี ฟิลิปปินส์ หรือจะเป็นแคนาดาเป็นต้น ล่าสุดไทยเราก็ได้เปิดตัวชุดพิธีการที่จะให้นักกีฬาใส่ร่วมในพิธีเปิดโอลิมปิกเช่นเดียวกันครับ โดยทาง Facebook Stadium ที เอช ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ไทยเปิดตัวชุดพิธีการร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ ประเทศไทยมีนักกีฬาเข้าแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คนจาก สิบเจ็ด ชนิดกีฬา โดยชุดของนักกีฬาไทยที่ใส่ร่วมในพิธีเปิดโอลิมปิกที่ผ่านมา เรามักจะคุ้นตาเห็นนักกีฬาไทยสวมชุดสูทสีเทาเดินเข้าสนามกันใช่ไหมครับ แต่โอลิมปิกปีนี้นี่ครับนักกีฬาไทยจะสวมชุดผ้าไหมไทยสีฟ้าคราม โดยเล่นลวดลายผ้าบริเวณคอ แนวกระดุม กลางเสื้อ และแขนเสื้อด้วยนะครับ ซึ่งนายปอปอซับซีรีนักกีฬาแบดมินตันมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ และหลังจากที่ทางเพจได้โพสต์ออกไป ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายจนกลายเป็นประเด็นดราม่า โดยมีเยอะมากครับที่เข้ามาคอมเมนต์ทำนองที่ว่าเหมือนชุดข้าราชการมาก บางคนก็บอกว่าเหมือนชุดอบตบ้าง ผู้ใหญ่บ้านบ้าง เหมือนนักการเมืองบ้าง บางคนก็บอกว่าเหมือนนักร้องบางคน ขณะที่บางคนก็ตัดต่อให้ปอปอลงเล่นการเมืองซะเลยครับ บางคนก็บอกว่านี่น่ะเหรอที่อยากจะโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยในเวทีโลก บางคนบอกว่าผ้าไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชยเลยนะ บางคนก็บอกว่าสงสารนักกีฬาแบกชุดมาก บางคนก็บอกว่าอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ ขณะที่บางคนก็มองว่าเป็นไทยดีนะ เห็นปุ๊บรู้เลยว่าชุดไทยจะหนีกำพืชตัวเองไปทำไม บางคนก็บอกว่าสวยงาม มีดีไซน์แบบไทยๆ มีเอกลักษณ์ แถมยังมีลวดลายไทย ลายขอลายบ้านเชียง ในชุดของนักกีฬาไทยด้วย ชื่นชมไอเดียที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ของไทยครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าของชุดนักกีฬาไทยบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ